สามสี่เมตร
ครับ
ลำห้วย
ครับ
ชาวบ้านพัฒนาก็อสมไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้นะ
ครับ
ทั้งตำบล
ครับ
ช่วยกันพัฒนาไป ผมก็อยู่ตรงนี้มาตลอด
ครับ
พัฒนาไปก็บอกว่าให้ให้ไปถึงถนน ผมก็ของงบประมาณมาได้ทีละเล็กน้อยก็ทำรั้วไป
เป็นเป็นอันนี้เป็นงบของใครที่ก่อสร้างเนี่ย
งบของกระทรวงครับ
งบของกระทรวงสาธารณสุข
ของเขตของเขต
เอาของของเขต งบของเขต เขตเขตไหนฮะเนี่ยเขตเจ็ด
เขต
เขตเจ็ดงบของเขตเจ็ดงบเท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นกว่าบาท
เก้าหมื่นกว่าบาท
มันได้สี่สิบสามเมตร
ครับ แล้วตอนตอนที่เราก่อนของงบเราเรามีการพูดคุย หรือได้ทำความเข้าใจชาวบ้านบ้างไหมครับ
คือโดยพฤติโดยพฤตินัยแล้วชาวบ้านเขามอบให้แล้ว
อืมโดยพี่นายชาวบ้านมอบให้แล้ว
สิบกว่าปีที่ทำต่อมาผมก็ทำต่อมาทีละเล็กน้อยต่อมาด้วย
ครับ ครับ
นี่แหละมันถึงตรงนั้น
ครับ ตอนตอนตอนแรกนี่เขาเที่ยวเส้นนี้ใช่ไหมฮะ
คือ
ครับ
เริ่มแรกทีเนี่ยมันเป็นลำห้วย
ครับลำห้วย
ลำห้วยแล้วที่เขาก็อยู่หัวไร่ปลายนาของใครของมัน
ครับ
เข้าก็ไม่สะดวกหรอกตรงนี้มันเป็นห้วยเขาก็เลาะธรรมดามันมันไม่มีทางเข้าที่เป็นกิจจลักษณะ
แต่ตอนนั้นหัวหน้าพูดกับผมก็เอาแค่กำแพงนี้แค่จบแค่
เออ ทีนั้นฉะนั้น
อ๋อเดี๋ยวนะตอนตอนนั้นตอนนั้นท่านผอเนี่ยเคยบอก
นี้
ไม่
ชาวบ้านว่าจะขอแค่นี้
ไม่ใช่ไม่ได้ขอแค่นี้คือผมให้ตรงนี้เว้นตรงนี้ไว้เพื่อให้ลุงเนี่ยให้ตาเนี่ยเข้ามาตรงนี้ได้เป็นการเฉพาะหน้าพอให้เที่ยวได้เขาออกได้ทีนี้พอพอมีปัญหากันแล้วก็ทางอำเภอก็ลงมาปวสก็ลงมาก็เลยบอกว่าเราล้อมต่อเนื่องไปเลยเว้นตรงนั้นไว้ไว้ก่อนส่วนตรงนั้นก็ให้เข้าตรงนั้นได้คือเรามีแนวทาง
ครับ
เสนอให้แล้วโดยโดยจะแบ่งที่ตรงรพสตนี้ให้สองเมตรทางนั้นก็สองเมตรทำเป็นถนนเข้ามา
เขาเขายอมไหมที่เขายอม
เนี่ย
ไม่ยอมไม่ได้บอกว่ายอมสักครั้ง
ไม่ยอม
อืม
นี่คือข้อเสนอ
ข้อเสนอ
ครับผม
คือพบกันครึ่งทาง
แล้วมันยังไม่เสร็จตกลงกันยังไม่เรียบร้อย
ของส่วนรวมนี่ของส่วนราชการก็
ก็มาทำก่อน
สองเมตรทางนั้นก็สองเมตรทีนี้ทำไมต้องต้องรีบทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเขาก็จะเอางบคืน
อ๋อที่รีบทำเนี่ย
อ่างบก็ต้องเอาคืน
คือที่รีบทำเนี่ยเพราะถ้าไม่รีบทำนะครับเขาจะงบคืน
อืม
เขาจะงบคืน คือประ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 เด็นหลักอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเอง
มันมันก็ต้องอย่างนั้น คือยังไงเราก็ต้องดูแลดูแลสถานที่ราชการต้องมีรั้วรอบขอบชิด
ครับครับผมครับผม ครับผม
เราก็ทำมาตลอด
เอ๊ะท่าน
ตรงนี้เราก็เหลือตรงนั้นไว้ให้
ท่านผอ. สมมติว่าถ้าเราเกิดจะทำเพียงแค่เนี้ยมันมันจะ
คือมันมันมันจะมีปัญหาอย่างนี้
เป็นอะไรไหม ฮะ
ตามเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยรพสตมันต้องมีพื้นที่
ครับ
สามไร่กว่าขึ้นไป
อืม
สามสี่ไร่แล้วแนวทางเราคือจะพัฒนายกระดับต่อไปเรื่อยมันมีปัญหาแล้วที่ที่เดิมอยู่ตรงนั้น ที่ไม่ถึงไร่หรอก พอได้ขนาดใหญ่มาแล้วลงไม่ได้
ครับ
ที่มันไม่เข้าเกณฑ์พื้นที่ไม่เข้าเกณฑ์ลงไม่ได้
ครับ
ก็เลยชาวบ้านนี่ผมยังไม่ได้อยู่หรอกตอนนั้นเขาชาวบ้านเขามีมติจะยกไปที่บ้านมะแว
ครับผมทีนี้ท่านผอผมผมว่างี้
ทีนี้
ในในทางแก้ไขปัญหาถ้าเป็นเป็นได้ไหมครับถ้าเราจะจะตัดจากแนวรั้วเนี่ยแล้วตรงมาเนี่ยแล้วก็เอาที่หลวงออกมาหน่อยให้เขาได้เที่ยวทางนี้ได้ป่ะ
คือตอนนี้อำนาจไม่ได้อยู่ที่ผมแล้ว พอระ ระดับปัญหาตรงนี้ไปแก้แค่นี้ระดับอำเภอแล้ว
ก็ใช่ฮะหมายว่าท่านผอก็ไม่ต้องของบต่อไงถ้าของงบต่อก็สร้างมาอย่างเงี้ยคือที่ผมฟังผอพูดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ผอคำนึงว่างบจะกลับไปแต่ผอไม่คำนึงถึงว่าประชาชนจะเดือดร้อนอย่างไร
ก็มีที่เข้าแล้ว
ตรงไหนฮะ
เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นมาดูครับมาดู
ตรงไหน คือผมฟังเมื่อกี้คือผอนี่กลัวงบกลับไปไงงบงบตกไปแต่ผอไม่ได้คำนึงถึงว่าชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนอะไรยังไงในอนาคต
ไม่ มันมันคือ มันคือแนวแนวทางคือถ้าทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้ แนวทางก็คือต้องคืนงบ
ครับ
แต่ไม่ใช่ประสงค์หลักจุดประสงค์หลักคือเราจะ ทำรั้วรอบขอบชิดดูแลพื้นที่ของทางราชการ
ครับ ครับว่านี่นี่นี่เดี๋ยวนี่ผอเดี๋ยวผมดูนี้ก่อนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแนวเขตหลวงใช่ไหมฮะผมว่าถ้าเราขยับมาอีกหน่อยเนี่ยขยับมาเนี่ยแล้วให้ตรงมาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็
ใช่ใช่
ให้เขาได้เที่ยวไปในทางสาธารณะได้เพราะยังไงตรงนี้มันก็ทางสาธารณะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คือคืออย่างนี้ คือเราเราคุยกันหลายครั้งนะ
ครับครับ
คุยแล้วก็มีข้อเสนอทางออกหลายครั้ง
ครับ
ทางออก ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะเว้นที่ตรงนั้นตามตามแนวถนนไปแล้วก็มาทำถนนเข้ามาตรงนี้ โดยพบกันครึ่งทางเจ้าของที่ทางโน้นก็สองเมตรทางนี้ก็มาสองเมตรให้สามารถเข้าได้ นี่คือแนวทาง
ครับแนวทางแนวทางแต่ที่ผมถามอย่างนี้เดี๋ยวผอก็เกษียณแล้วหกสิบปีผมถามอย่างนี้
เออ อืมอืมอืม
ผมถามอย่างนี้แล้วถามแบบความรู้สึกของเป็นความเป็นคนนะ
อ่า
ผอครับ ที่ตรงเนี้ยถ้าเราจะให้ชาวบ้านเขาทำถนนเที่ยวมาเนี่ยในเขตหลวงเนี่ยในเขตสาธารณะเนี่ย มันจะเป็นอะไรมากไหมกับรพสต
ที่มันจะเหลือน้อย แล้วมันมันจะไม่เข้าเกณฑ์เวลา
เออเอาเอา
เกิดเกิดเขาจะมีโครงการขยายต่อไปเนี่ย
อัน อ่า
ถ้าที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ได้เหมือนกับที่เดิมที่มีปัญหาบ้านนี้เคยมีปัญหาแล้ว
คือคืออย่างนี้ฮะเท่าที่ผมฟังผอพูดเมื่อกี้ผอก็ยังยืนยันว่าเดิมทีตรงนี้เป็นเป็นร่องระบายน้ำเป็นรางระบายน้ำ
อ่า ใช่ครับ
เรามาถมภายหลังไม่ใช่เหรอครับ
สมภายหลังหลังจากที่ชาวบ้านคือ
อ่าเป็นลำห้วยเก่าอืมอืม
คืออย่างนี้ พอที่ตรงนั้น มีปัญหาลงไม่ได้เขาจะโยก
ครับ
รพสตหลังนี้ไปไว้ที่บ้านมะแวเขามีที่ให้แล้ว
ครับ ครับ
พอดีผู้ใหญ่แถวบ้านนี้เขาก็ตามไปไม่อยากจะให้ไปเขาก็เลยขอที่ตรงนี้ให้
ครับ
มอบให้สถานีอนามัยแต่ก่อนเรียกสถานีอนามัย
ครับครับ
มอบให้ทั้งหมด แต่เขาถมไว้เฉพาะตรงนั้นให้ตั้งไว้ก่อน
มอบมอบไว้ด้วยวาจาปากเปล่าไม่ได้มีหลักฐานอะไร
เออมอบด้วยวาจาแล้ว ชาวบ้าน รู้ทั้งหมดนั่นแหละ โดยพฤติกรรมผมก็เลยมาอยู่แล้วผมก็เลยเอาโอเคว่าให้ก็คือผมมาพัฒนามาเรื่อย นี่คือแนวทางทีนี้เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสามไร่กว่า
อืม
นิดๆถ้าตัดตรงนี้ไปมันมันก็จะขาด
ครับ ผมว่า ผมว่าถ้ากว่ามันผมว่ามันไม่ได้สร้างตรงนี้แค่พื้นที่แค่ประมาณนี้มันไม่ได้ทำอะไรได้มากหรอกผอเชื่อผมเถอะแต่ว่า
เออคือคืออย่างนี้
แต่ถ้าผอได้แก้ไขปัญหาโดยการเอาให้เขาอยู่ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ผมว่ามันมันจะมีความสุขคือผมมาเนี่ยผมไม่ได้มากดดันหรือไม่ได้มาสั่งนะฮะเพราะผมไม่มีอำนาจอยู่ละ
อืม ใช่
เพียงแต่ผมนำสะท้อนแล้วก็ท่านที่ฟังอยู่ที่ชมอยู่นะฮะ
ประเด็น
ท่านก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนประสบอยู่นี่คือหน่วยงานของรัฐ
อืม
ที่เยอะอยู่แล้วล่ะไอ้สามไร่ก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะตัดออกมาซะในมุมของผมเองนะอันนี้ผมผม
อืมอืม
ในมุมผมเองถ้าเราจะตัดจากสุดท้ายของรั้วตรงเนี้ย แล้วตัดตรงมาแนวเนี้ยแนวเฉียงเฉียงแบบเนี้ยเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราตัดไปมันก็ไม่ไม่ได้เยอะเนี่ยเนี่ยที่มันก็นิดเดียวเองเนี่ยเนี่ย
คือคือที่ไปไปทางโน้นนะครับท่าน
ครับ
มันจะเฉียงไปทางกอไผ่ เฉียงไปทางโน้นถ้าตัดตรงนี้มันก็จะตัดไปหมดเลย แล้วเนื้อที่ที่บอกว่าสิบสามไร่ก่อนจะขาดไป เวลามีงบอะไรมามันจะลงไม่ได้ถ้าหาก
ที่ ที่แม่มันจะตรงไปนี่ค่ะหลังนี้
เออ
อืม
ตรงไปนู่น
ถึงกอไผ่หลังกอไผ่
ครับ
นู่นลงไปตรงนู้น
ถ้าตัดตรงนี้เนื้อเนื้อที่มันจะน้อยลงพอน้อยลงแล้วเวลา มันก็จะผิดเงื่อนไขที่จะที่จะ
ในอนาคตว่างั้นเถอะ
ได้อะไร ใช่
เผื่อมีงบมา
ตรงนี้เนี่ยมันต้องต้องยกระดับเพราะว่า
เผื่ออนาคต
ตรงนี้มันอยู่ไกลเพื่อน
ครับ
ประชาชนเข้ามาไม่ได้ที่แหละจะทำยังไง
ไกล ไกลโรงพยาบาล แล้วก็ ลำบากในเรื่องเอ่อมีภัยธรรมชาติ
ครับ
จำเป็นจะต้องยกระดับตรงนี้ให้เป็นศูนย์ที่มีศักยภาพขึ้นแต่ต้องมี
ครับครับ
เนื้อที่ตามเกณฑ์นี่ผมบอกเพื่อ ความเจริญของพี่น้องบ้านเฮาในอนาคต พี่น้องบ้านเฮานี่แหละที่
แต่ว่าที่ข่อยทำมาหากินบ่มีตู้ข่อยก็อยู่ตายแต่
จะได้เสนอ เออ
ที่เขาว่าได้ที่ก็บ่มีความหมาย
ตอนนู้นตู้ข่อยก็นั่นเนาะ ที่บ่มีชูแขนนี่ผู้เจ้าบอก
ก็ แนวทางก็เสนอแล้วไง
ที่ตาบอด
ก็เสนอว่า
ครับพี่
ออกมาด้วยกัน
ให้รับ ซื้อเอาก็บ่ซื้อก็สิมัดอยู่จัง
เออ
ครับ
ซี่ก็แย่อยู่นี่
ก็เข้ามาด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็บ่อยากเป็นปัญหากันนี่ก็คือซื้อเอาซะ
เสนอว่าทำถนนเข้ามา ช่วยกันออก คือผม ถ้าถามให้ผมตัดสินใจผมตัดสินใจไม่ได้
ครับ
เพราะว่า ผมเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ในพื้นที่เป็นผู้ดูแลรักษา เนี่ยเนี่ยท่านมาดู
อันนี้มันเป็นราชพัสดุไหมฮะหรือไง
ยังครับยัง
เอ้ายังไม่เป็น
ท้องถิ่นท้องถิ่นกำลังดำเนินการ
แล้วมีมีนสรไหมครับ มีมันมันมันมีนสรไหม
ท้องถิ่นกำลังดำเนินการอยู่เป็น
ไม่มี
ไม่มีนสรเลย เอ้า เอาถ้าไม่มีแล้วเราจะมาก่อสร้างอะไรตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไทยบ้านเรียกว่าที่สาธารณะ
อ๋อถ้างั้นผม ถ้าอย่างนั้นผมมีโอกาสนะท่านผู้ว่าฟังผมไว้ช้าๆนะครับ ในเมื่อเอางบประมาณแผ่นดินมาสร้างในที่ดินที่มิมิได้มีนสรและที่ดินแปลงนี้ยังมิได้ถอนสภาพ และมิได้มีการออกหลักฐานเนี่ยผมจะ ดำเนินการยังไงท่านผู้ว่าครับ สิบนิ้วต้องสวัสดีท่านผู้ว่าเลยนะเรื่องนี้มันเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคนที่เอางบมาลงตรงนี้ก็มิได้ดูให้เห็นชัดเจนว่าที่ดินแปลงนี้มีนสรหรือไม่เพราะกรณีที่จะงบประมาณแผ่นดินมาสร้างได้นั้นหนึ่งต้องมีนสรสองต้องเป็นที่ราชพัสดุสามต้องเป็นที่เอกชนที่ได้มีการมอบหรือยกให้กับหน่วยงานราชการ เท่านั้นเองนะฮะศาลปกครองสูงสุดเคยมีคำพิพากษาแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้สนุกครับเมื่อผมลงพื้นที่แล้วสนุก หนึ่งการใช้จ่ายงบประมาณเอางบประมาณมาจากเขตสุขเขตของสาธารณสุขนะเขตเจ็ดสาธารณสุขร้อยแก่นสารสินนะครับเป็นงบประมาณมาก่อสร้างรั้วผมเลยตีโจทย์ได้ว่าอยากจะเอางบประมาณมาทำโดยลืมนึกไปว่าไอ้ที่ตัวเองทำนั้นมิได้มีอำนาจครับ มิได้มีอำนาจในพื้นที่ดังกล่าว ฉะนั้นผมก็ให้พี่น้องประชาชนที่เขาประสบความเดือดร้อนเนี่ยดำเนินการในสัดส่วนที่เขาประสบความเดือดร้อนหนึ่งศาลปกครองครับชัดเจนแน่นอน ผมต้องให้ฟ้องศาลปกครองสองผมคงจะต้องแนะนำให้พี่น้องประชาชนนั้นไปฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตภาคสี่ เพราะ ไปอ่านดูระเบียบเลยครับกระทรวงมหาดไทยเขียนไว้ชัดเจน กรณีที่สาธารณะ เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมากำกับดูแล ผมจึงอยากจะถามว่าองค์การบริหารส่วนตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ได้อนุญาตให้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บึงงามตรงบ้านมาบ้านเนี่ย ได้อนุญาตให้เขาใช้ที่แล้วหรือยัง ถ้าอนุญาตผมถามว่าใครมีอำนาจในการอนุญาต เพราะโดยหลักข้อที่จริงของกฎหมายผู้ที่มีอำนาจในการอนุญาตคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นเดี๋ยวผมจะถามต่อไปนะครับติดตามมาช้าๆชัดๆ รู้แล้วเนี่ยรู้แล้วรู้แล้ว ท่านครับถ้าไม่อยากเกิดปัญหาแล้วผมว่าเอาตามผมแนะนำเลยค่ะเพราะผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหารือผมก็ต้องมีผู้บังคับบัญชาใช่ไหม
อ่ะพูดเลยครับเพราะเพราะมันมีสองอย่างคือผมจะบันทึกตรงนี้ไว้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะผมบันทึกตรงนี้ไว้นะครับ
เออ
ให้ชัดเจนเลยนะฮะ
อืม
ถ้า ท่านสามารถดำเนินการได้ตามที่ผมนำเรียนแล้วตัดยังไงแล้วทำทางให้เขาผมจบ ผมจบ
อืม
แต่ว่าถ้าท่านทำไม่ได้ เดี๋ยวท่านไปเจอผมที่ศาลอาญาทุจริต
ถ้าถ้าเอามันอย่างอย่างนี้ได้ไหมพูดถึงตรงนี้แล้วแล้วตรงนี้ไว้ให้
ครับ เอาไม่ผมผมคุยกับพ่อแม่พี่น้องผมดีกว่ามาคุยจะเอายังไงเอามามามาคุย
เพราะมันไกลที่เนาะโน่นมันไกลที่
มาคุยมานี่มานี่มานี่เอา มานี่
มันไกลที่ค่ะ
นั่นมายืนร่วมกัน
ผอท่านเชื่อผมเถอะครับอย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
จะอ้อมมันก็
แค่ผมบอกว่าไม่มีน
ใช่
อ้อมเลย
สรนี่ท่านก็จบละ
คือผมไม่ไม่มีอำนาจตัดสินใจ
เข้าใจแต่ท่านอย่าท่านอย่าลืมนะอำนาจในการขึ้นศาลขึ้นอยู่กับท่านนะ ท่านเป็นขึ้นเบิกความในศาลอาญาทุจริตเนี่ยแค่ศาลถามว่าที่คุณเอางบประมาณแผ่นดินมาก่อสร้างเนี่ยคุณใช้หลักฐานอะไรในการเอางบประมาณลงมาหมายถึงหลักฐานของทางราชการเนี่ย จะบอกว่าชาวบ้านให้ผมแล้วผมใช้ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่าลืมผมเป็นนายกสี่สมัยนะ ผมเป็นคนกำกับดูแลที่ดินสาธารณะผมรู้ดีอำนาจตรงนี้และกฎหมายตรงนี้
จ้ะ เป็นที่เพิ่นคือเก่านั่นแหละ
เพราะฉะนั้นผมขออย่างนี้ครับท่านผอเอางี้นะเอางี้เอาเราต้องการยังไงอาชีพแบบไหน
ไม่ถึงถึงจะให้เราเที่ยวไปเที่ยวมาแต่มันก็ยังเป็นที่ ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้มาตรฐานว่า อนาคตต่อไปเราจะ ใช้ได้อ่ะ
ไม่คือเราต้องการยังไงที่ผมถามไงอ่ะมาคุยมา
ก็ไม่อยากให้ทำอะค่ะ
คือคือคือตอนนี้ผมจะบอกให้นะ
อยากให้ถึงตรงนั้นนะอยากให้ถึงตรงที่เก่า
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่เขาทำเนี่ยเขาทำผิดแล้วล่ะ ผิดตั้งแต่ขั้นตอนการของงบประมาณแล้วของงบประมาณถูกต้อง ของงบประมาณมาถูกต้องแต่ปรากฏว่ามันเป็นที่สาธารณะที่ไม่ได้ใช้ที่ไม่ได้ขออนุญาตตามมาตรา ห้าสิบเก้า ของพรบที่ดินของกฎหมายที่ดิน แล้วก็ไม่ได้ขอยกเว้นตามมาตราเก้าผมตรวจสอบภายหลังได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการขอยกเว้นตามมาตราเก้าการเอางบประมาณลงมาเนี่ยคือ ตั้งแต่ขั้นต้นต้องผิดหมดเลยฮะผู้ขอผู้อนุมัติงบนะครับผู้ดูแลทั้งหมดเลยฮะ อบตต้องผิดด้วย แม่มากำกับดูแลที่สาธารณะ เพราะที่ว่างเปล่าตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะฮะย้ำเลยฮะ หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บหนึ่งระบุชัดเจนครับที่ว่างเปล่าก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะเพราะฉะนั้นผมถือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ว่างเปล่าเมื่อเป็นที่ว่างเปล่าที่สาธารณะนั้นพลเมืองสามารถใช้ร่วมกันครับ พลเมืองสามารถใช้ร่วมกันได้แต่ ถ้าหากหน่วยงานราชการจะใช้ที่ดินสาธารณะจะต้องขออนุญาตก่อนครับถูกไหมฮะผมพูดถูกไหมถ้าในกรณีเป็นที่ดินสาธารณะที่กำกับดูแลโดยนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันและ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะต้องขอไปยัง คณะกรรมการในระดับอำเภอระดับจังหวัดและส่งไปให้รัฐมนตรีมหาดไทยแต่ถ้าเป็นที่ราชพัสดุก็แค่ธนารักษ์จังหวัดแต่แปลงนี้ไม่ใช่ที่ราชพัสดุครับแปลงนี้เป็นที่ว่างเปล่าไม่มีนสรเพราะฉะนั้นพลเมืองต้องสามารถใช้ร่วมกันได้ดังนั้นการก่อสร้างครั้งนี้ ผมจึงไม่อยากให้เกิดปัญหาครับเพราะถ้าเกิดปัญหานี่ ผมคิดว่ามันยาวฮะ นี่ผมพูดนี่ผมบันทึกคลิปไว้นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ขู่ ผมอิงตามข้อกฎหมายทั้งนั้นเลย ผมอิงตามข้อกฎหมาย ดังนั้นท่านผอ.ครับเชื่อเถอะยังไงอยากให้พวกเรามาช่วยกันดูดูบริเวณนี้ช่วยกันนะครับอยากให้ช่วยเรื่องคนมาดูแลช่วยกัน
ใช้ร่วมกันก็ได้แต่ไม่ต้องปิด
ใส่ร่วมกันให้พี่น้องประชาชนมีความสุขครับ
แต่ต้องไม่ต้อง
ครับมีความสุข
ทีนี้กำแพงมาปิดแล้วสวนทางนั้นก็จะเข้าไปยังไงออกเข้าไม่ได
ครับใช่เขาเขาออกไม่ได้
้ มันก็เดือดร้อน
ครับเขาออกไม่ได้นะเดี๋ยว ผมอยากให้ถ่ายทอดไปเยอะๆกันเลยนะ ผมอยากให้ถ่ายทอดไปเยอะอยู่เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินสาธารณะแล้วไม่ได้รับอนุญาตแต่เอางบประมาณหลวงมาทำ ผมย้ำแค่นี้ฮะผมไม่ได้ย้ำอย่างอื่นเลยนะ ตอนนี้ไพ่ไพ่ของผมถือเหนือแต้มอยู่ผมถือถือไพ่หน้าเก้าอยู่ฮะ ต่อ ใบต่อไปจะเป็นอะไรไม่รู้ โทรได้เลยครับโทรติดต่อได้เลย
ซื้อด้วยก็เสียหมู
อ้าวทีนี้เข้าทุ่มฮะ ได้เข้าลมเข้าลม
ซื้อด้วยก็เสียหมู ติดซอย
เมื่อสักครู่ผมพูดไปเข้าใจอยู่นะฮะ อ่างั้นผมไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องไปต่อรองอะไรอีกแล้วครับเพราะในเมื่อเป็นที่ดินสาธารณะผมถามแค่ว่าใครอนุญาตให้สร้างเท่านั้นเอง
ครับ ประเด็น ประเด็นอยู่ที่
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ เมื่อ
เพราะฉะนั้นเมื่อเอางบประมาณมาก่อสร้างโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันก็เหมือนกับพ่อเนี่ย เข้าไปร้านค้าค้าขายเนี่ยแล้วพ่อก็เปิดโค้กมันกินมากินแล้วเดินหนีเนี่ยผมถามว่าใช้อำนาจอะไรไปกินเขาฟรีอ่ะ ทำไมไม่จ่ายตังค์เขาอ่ะใครอนุญาตให้ใช้แค่แค่กินฟรีอ่ะมันไม่ใช่งานศิลป์อ่ะใช่ไหมฮะอันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกันอันนี้การก่อสร้างรั้วเนี่ยโอเคของงบมาถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ถามว่าก่อสร้างบนที่ดินสาธารณะเนี่ยใครอนุญาต
ใช่ครับ ประเด็นพูดดังๆนะ
ประเด็นตรงนี้ครับผมถามว่าใคร มีอำนาจและอหังกาอนุญาตให้ เขตสุขภาพที่เขตสาธารณสุขเนี่ยร้อยแก่นสารสิน ที่เอางบประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท ในระยะทางเก้าสิบไอ้สี่สิบกว่าเมตรในการสร้างรั้วเนี่ยนะฮะ ที่ผอ.สต.บึงงามบ้านมาบ้าตำบลบึงงามแจ้งผมทราบเนี่ย ผมอยากถามว่าในการเอางบประมาณมาก่อสร้างเนี่ยใครอนุญาตให้ใช้ที่ดินแปลงนี้ และอย่าลืม พี่น้องประชาชน เขามีอำนาจในการใช้ร่วมกันสำหรับที่ดินสาธารณะดังนั้นมันจึงมีคำกล่าวว่าที่ดินสาธารณะให้พลเมืองใช้ร่วมกันครับ แต่ถ้ากรณีหน่วยงานราชการจัดการไว้เพื่อประโยชน์ของตนเองนั้นต้องขออนุญาตให้โดยชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นการกระทำครั้งนี้เป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ แต่ผมจะไม่ไปดำเนินคดีกับใครทั้งนั้นผมจะขอพบกันครึ่งทางคือตัดตัดให้ชาวบ้านเขาเที่ยวไปตรงนี้ก็ได้หรือตัดตัดทางเข้าออกให้ชาวบ้านเพราะผมดูหลักของการก่อสร้างแล้วเนี่ย เห็นบอกว่าจะก่อสร้างสุดแค่นั้น ได้คืบเจ้าศอกสงสัยอยากได้งบประมาณมาเยอะมากไม่เป็นไรนะฮะ ผมว่าเรื่องนี้ บ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมือง นะครับผมผมจะยึดถือความถูกต้องผมไม่ได้มาโกรธโกรธใครนะครับแล้วก็ไม่ได้มาว่าใครถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้สิถ้าที่ดินสาธารณะมันใช้ได้หมดอ่ะเนี่ยบ้านชาวบ้านเยอะๆเนี่ยล้ำมาดิก็สร้างล้ำอีกสี่ห้าเสาดิถ้าถือว่าใช้ได้อ่ะ เข้าใจไหมฮะเออเพราะมันใช้ไม่ได้ที่สาธารณะมันใช้ไม่ได้ครับ เล่นประเด็นเดียวนี่
ก็ ผอ.บกสตเขาก็ว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่อำเภอ
อยู่ไม่ไรอยู่ที่ใครกันยังครับผม มันก็ที่ดินสาธารณะไม่ได้ขออนุญาตนะ ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมแค่ถามว่าได้ยกเว้นตามมาตราเก้าไหม ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีหรอกครับ ผมเป็นผู้บริหารมาสี่สมัยผมทำไมจะไม่รู้กฎหมายที่ดินผมรู้ดีจะตายกฎหมายที่ดิน แค่เทศบาลไปก่อสร้างในที่สาธารณะไม่อนุญาตก็ต้องให้รื้อแจ้งจับอีกครับปปชชี้มูลเลย มีความผิด ว่าไงเนี่ย
ผมหารือผู้บังคับบัญชาอยู่ ผมไม่มีอำนาจที่จะ จะสั่งหยุดสั่งอะไรอ่ะ เพราะว่ามันเรื่องมันมันมาขนาดนี้แล้ว
ใครใครเป็นผู้บริหารสัญญาครับ
อืม
สัญญาเกิดขึ้นที่ใครฮะสาธารณสุขจังหวัด
สุขอำเภอ
หรือใครหรือสาธารณสุขอำเภอ
ก็สาธุ
อ่าก็บริหารสัญญาตรงนี้ได้พี่สามารถแก้ไขแบบได้
ครับเดี๋ยวกำลังผมกำลังประสานท่านอยู่
ครับ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ดำเนินการ ให้เป็นไปตามที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับ ผมก็คงจะต้องกล่าวคำว่าไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสัญญาไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นเขียนงบประมาณท่านจะต้องไปเบิกความที่ศาลอาญาทุจริตกลางครับ และมันชัดเจนนะแค่ผมถามว่ามีหนังสืออนุญาตยกเว้นตามมาตราเก้าจากกระทรวงมหาดไทยไหมบอกไม่มีไม่มีจบแล้วฮะ เข้าใจนะฮะเรื่องประชาชนต้องเข้าใจนะ พบกันทุกทางดีกว่าฮะให้เขาเที่ยวออกดีกว่าเชื่อผมเถอะ อย่าทำอีกเลยฮะถ้าทำอีก ผมจะเป็นผู้เขาพาไปขอนแก่นพร้อมไปไหม พร้อมไปนะเดี๋ยวให้ทนายมาเป็นแต่งตั้งแล้วไปยื่นเลย แล้วมีใบเบิกความไม่เบิกความกันเอาข้อเท็จจริงว่ากันครับ ยันกันด้วยเอกสารครับไม่ไม่ได้มาสนใจเลยครับยันกันด้วยว่าพี่น้องถมแล้วเขาให้ไม่มีฮะ กฎหมายเนี่ย เขาเขียนไว้เพื่อให้สังคมร่วมอยู่ด้วยกันด้วยปกติสุข แต่กฎหมายนั้นจะต้องอิงด้วยข้อข้อเท็จจริงเช่น ประชามติส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นหลักประชาธิปไตย แต่ผมถามทุกท่านที่ชมคลิปผมอยู่ว่าไอ้หลักประชาธิปไตยส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายไหมยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่า นี่ฮะ มีคนนั่งประชุมอยู่ห้าร้อยคนในห้าร้อยคนนั้นเป็นเสียงส่วนใหญ่และเสียงส่วนใหญ่บอกว่าให้ฆ่าท่านนี้ตายเลย โดยการเอามีดมาปาดคออันนั้นคือเสียงส่วนใหญ่ประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่ถามว่ากฎหมายให้ทำอย่างนั้นไหมครับ กฎหมายให้ผมเอามีดมาปาดคอไหมฮะ กฎหมายไม่ได้ให้ ก็เหมือนกันอันนี้ถ้าชาวบ้านบอกผมบอกมีข้าวปลาอยากอยากให้แต่ถามว่ากฎหมายให้ได้ไหมครับกฎหมายก็ให้ไม่ได้ เพราะมันต้องให้รัฐมนตรีมหาดไทยนั้นเป็นผู้เซ็นอนุมัติเท่านั้นเข้าใจนะฮะอ่าก็เหมือนกับป้าฆ่าปาดคอนั่นแหละ <laughs> นะครับ โอเคแจกให้ไป
แล้วก็